สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการสิ้นคิดแต่ไม่สิ้นธรรมนะครับ หลังจากที่เราคุยกันถึงจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมไปแล้ว วันนี้เราจะลงลึกไปในเรื่องที่หลายคนสงสัยครับ นั่นก็คือการเข้าถึงสมาธิขั้นแรก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ หญิงเชื่อว่าหลายคนคงเคยลองนั่งสมาธิ แต่ก็มีคำถามมากมายในใจว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าสมาธิ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากำลังมาถูกทาง วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากสิ่งที่พระอาจารย์แดงเล่าไว้กันค่ะ
จากที่ท่านเล่ามานะครับ พระอาจารย์เริ่มต้นด้วยความสงสัย แล้วก็ลองทำสมาธิด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ท่านใช้เวลาแค่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็กำหนดลมหายใจ โดยตั้งใจให้ลมที่หายใจเข้าออกไปสัมผัสที่โพรงจมูก
วิธีนี้ดูเรียบง่ายมากเลยนะคะคุณผู้ฟัง เหมือนแค่หายใจแต่มีสติอยู่กับมัน พอทำไปได้ประมาณ 30 นาที ท่านก็เริ่มรู้สึกว่าลมหายใจมันละเอียดขึ้นเรื่อยๆ
และเมื่อลมหายใจละเอียดได้ระดับหนึ่ง มันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าปีติขึ้นมาครับ เป็นความรู้สึกเหมือนอิ่มเอิบ สาบซ่านไปทั่วร่างกาย ลองนึกภาพเวลาเราเจอเรื่องดีๆ ที่ทำให้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ แต่ความรู้สึกนี้มันละเอียดกว่านั้นมากครับ
ใช่ค่ะ หลังจากปีติลดลง ความรู้สึกถัดมาคือสุข ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดจากสมาธิโดยเฉพาะเลยค่ะ ท่านเล่าว่ามันเป็นความสุขจากการนั่งหายใจเข้าออกเฉยๆ และท่านก็สงสัยว่าทำไมคนอื่นถึงไม่ทำกัน เพราะมันดีขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ แต่จุดที่สำคัญกว่านั้นก็คือ พอมีความสุขแล้วมันก็เริ่มเกิดการคิดปรุงแต่งขึ้นมาครับ ในตอนแรกท่านคิดจะเก็บความสุขนี้ไว้คนเดียวก่อน แต่พอความสุขจากการปฏิบัติมันมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านก็เริ่มคิดถึงคนอื่น โดยเฉพาะพ่อกับแม่ อยากจะเอาความสุขนี้ไปสอนท่านบ้างครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจสำคัญ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ความสุขที่แท้จริงจากภายใน จะนำไปสู่ความเมตตาอยากแบ่งปันให้ผู้อื่นได้พบเจอสิ่งดีๆ ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ การเข้าถึงสมาธิขั้นแรก เริ่มต้นได้จากสิ่งที่เรียบง่ายอย่าง การกำหนดลมหายใจ และผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ได้มีแค่ความสงบนะครับ แต่ยังเป็นปีติและสุข ที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจของเรา ให้ละเอียดอ่อน และเต็มไปด้วยความเมตตามากขึ้นอีกด้วยครับ
หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้ลองเริ่มต้นฝึกสมาธิด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้รายการสิ้นคิดแต่ไม่สิ้นธรรมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ